สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเจอโจทย์ Physics เรื่องการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง หรือที่เรียกว่า free fall เนี่ย แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเริ่มยังไงดีนะ ในการทบทวนครั้งนี้ เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์แก้โจทย์กันแบบเป็นขั้นตอนเลยครับ รับรองว่าจะเปลี่ยนเรื่องที่เคยดูน่าปวดหัว ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ไปเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ๋อ ก่อนจะไปกันต่อ ขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้ สร้างขึ้นโดยใช้ AI หรือ Notebook LM ซึ่งมีพื้นฐานข้อมูลมาจากเอกสารประกอบการสอนของอาจารย์วิทยวัฒน์แสนรังนะครับ นี่คือแผนการของเราสำหรับวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากคอนเซปต์เบื้องต้นก่อน แล้วไปดูกฎที่สำคัญที่สุด เรียกว่าเป็นกฎทองเลยก็ได้ จากนั้นจะไปดูเครื่องมือที่ต้องใช้ แล้วก็ลองลุยโจทย์กันสัก 2 ตัวอย่าง สุดท้ายเราจะมาสรุปกลยุทธ์ทั้งหมดกันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมของที่หล่นจากที่สูง มันถึงได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆคำตอบง่ายๆเลยก็คือ เพราะมันมีความเร่งนั่นเองครับ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าในแต่วินาทีที่ผ่านไปเนี่ย วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นกว่าวินาทีก่อนหน้าเสมอ และนี่แหละครับ คือหัวใจหลักของการตกอย่างอิสระ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ผมเรียกมันว่ากฎทองเลยนะ เพราะมันเป็นเหมือนกุญแจ master key ดอกเดียว ที่เราจะใช้ไขโจทย์การตกอย่างอิสระได้ทุกข้อเลยครับ กุญแจดอกนั้นก็คือ แนวคิดที่ว่าความเร่งมันมีค่าคงที่ครับ ในการตกอย่างอิสระเนี่ย วัตถุจะถูกดึงดูดโดยแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งทำให้เกิดความเร่งค่าหนึ่ง และในการคำนวณของเรา เราจะถือว่าค่าความเร่งนี้มันคงที่ตลอดการเคลื่อนที่เลยครับ และการที่มันคงที่นี่แหละ ที่ทำให้เรามีเครื่องมือพิเศษพิเศษมาใช้คำนวณได้ และค่าความเร่งคงที่ที่ว่าเนี่ย เราเรียกมันว่าค่า g ครับ จริงๆ แล้วมันมีค่าประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แต่เพื่อความสะดวกในการคำนวณโจทย์ส่วนใหญ่ เราก็จะปัดมันเป็น 10 ไปเลยจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะนี่คือตัวขับเคลื่อนการเคลื่อนที่ทั้งหมดเลย พอเรารู้แล้วว่าความเร่งมันคงที่ ทีนี้ก็ถึงเวลาเปิดกล่องเครื่องมือของเรากันแล้วครับ ซึ่งข้างในก็คือสมการจุลศาสตร์ 3 สมการหลัก ที่ถูกสร้างมาเพื่อใช้กับสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะเลย เอาละครับ มาดูเครื่องมือ 3 ชิ้นของเรากันหน่อย V คือความเร็วปลาย V0 ก็ความเร็วต้น S คือระยะทางหรือการกระจัด และ T ก็คือเวลา จะเห็นว่าแต่ละสมการมันมีตัวแปรไม่เหมือนกันทำให้เราเลือกใช้ได้ตามข้อมูลที่โจทย์ให้มา เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ถ้าโจทย์ถามหาระยะทาง แล้วก็ให้เวลามาด้วย ส่วนใหญ่สมการที่ 2 เนี่ยแหละครับ ใช่เลย แต่ถ้าโจทย์ไม่พูดถึงเวลาเลยสักคำให้พุ่งไปที่สมการที่ 3 ได้เลยครับ อันนี้แหละคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ช่วยแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นเยอะเลย พูดทฤษฎีมาเยอะแล้ว มาลองใช้เครื่องมือของเรากับโจทย์จริง ๆ กันดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากตัวอย่างแรกแบบ basic basic กันก่อน จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าเราจะประยุกต์ใช้สมการพวกนี้ยังไง โจทย์ก็คือ มีลูกกอล์ฟลูกหนึ่งถูกปล่อยลงมาจากยอดตึก คำถามคือ พอเวลาผ่านไป 1 วินาที 2 วินาที และ 3 วินาทีเนี่ย ความเร็วกับตำแหน่งของมันจะเป็นเท่าไหร่
สเต็ปแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการจัดระเบียบข้อมูล เราต้องแยกให้ออกก่อนว่าเรารู้อะไรบ้างคำว่าปล่อยเนี่ยเป็น keyword สำคัญมาก ที่บอกเราว่าความเร็วต้นหรือ v0 เป็น0นะครับ และเนื่องจากวัตถุมันเคลื่อนที่ลง ทิศเดียวกับแรงโน้มถ่วง เราเลยให้ค่า g เป็นบวก 10 ส่วนสิ่งที่ต้องหาก็คือ s และ v ที่เวลาต่างๆ นั่นเอง
เมื่อรู้แล้วว่ามีอะไรบ้าง เราก็ไปเปิดกล่องเครื่องมือ แล้วเลือกสมการที่เหมาะสมออกมา ซึ่งในที่นี้ก็คือ 2 สมการนี้แหละครับ สมการ 1 ไว้หาตำแหน่งหรือ s และอีกสมการไว้หาความเร็วหรือ v และนี่คือคำตอบที่ได้ครับ สังเกตอะไรไหมครับพอผ่านไป 1 วิวัตถุไปได้ 5 เมตร แต่พอถึงวินาทีที่ 3 เนี่ยมันไปไกลถึง 45 เมตรแล้ว ความเร็วก็เหมือนกันครับ จาก 10 กลายเป็น 30 เมตรต่อวินาที จะเห็นเลยว่าทั้งระยะทางและความเร็วมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องความเร่งที่เราคุยกันตอนแรกเป๊ะเลย โอเค โจทย์แรกผ่านไป มาลองดูโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นอีกสเต็ปหนึ่งกันดีกว่าครับ คราวนี้จะมีวัตถุ 2 ชิ้นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเราจะต้องใช้ความเข้าใจที่ลึกขึ้นอีกหน่อยในการตั้งสมการเพื่อหาคำตอบ ในโจทย์นี้เรามีผู้เล่น 2 ตัว คือลูกบอล A กับ B จุดที่แตกต่างกันก็คือ ลูก A เนี่ยถูกปล่อยเฉยๆ ดังนั้นความเร็วต้นเป็น0ส่วนลูก B ถูกขว้างลงมาด้วยความเร็วเริ่มต้น 20 เมตรต่อวินาที และจุดที่ต้องระวังที่สุดเลยก็คือ A ถูกปล่อยออกมาก่อน B อยู่ 1 วินาทีครับ ทีนี้หัวใจสำคัญที่จะไขปัญหานี้ได้ มันมีอยู่ 2 อย่างที่เราต้องเก็ตให้ได้ ข้อแรก ไอ้จังหวะที่ B มันไล่ทัน A เนี่ยนะ มันหมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าระยะทางที่มันเคลื่อนที่ลงมา มันต้องเท่ากันเป๊ะๆจริงไหมครับ และข้อ 2 ก็คือเรื่องเวลา เพราะ A มันถูกปล่อยออกมาก่อน 1 วินาที แปลว่าเวลาที่ A ใช้อยู่ในอากาศเนี่ย มันต้องมากกว่าเวลาของ B อยู่ 1 วินาทีเสมอ นี่แหละครับ เงื่อนไขสำคัญของเรา
กลยุทธ์ของเราก็คือ เอาสมการหาระยะทางของ A มาตั้ง แล้วก็เอาสมการหาระยะทางของ B มาตั้ง แล้วก็จับมันมาเท่ากัน จากนั้นก็แทนค่าความสัมพันธ์เรื่องเวลาที่เราเพิ่งคุยกันไป ลงไปในสมการ พอทำแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะแก้สมการหาเวลาของ B ออกมาได้ พอได้เวลาแล้ว การหาระยะทางก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ
และหลังจากที่เราแก้ระบบสมการที่เราวางแผนไว้เรียบร้อยคำตอบสุดท้ายก็คือ 11.25 เมตรครับ นี่คือระยะจากจุดปล่อยที่ลูกบอล B ซึ่งออกตัวทีหลังแต่เร็วกว่า จะไล่ตามลูกบอล A ที่ตกลงไปก่อนได้ทันพอดี เอาละครับ เราลุยโจทย์กันมา 2 ข้อแล้ว ทีนี้เรามาสรุปภาพรวมกลยุทธ์ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้กับโจทย์ Physics แนวนี้ได้ทั้งหมดกันดีกว่าครับ เพราะสิ่งสำคัญจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่แค่การจำสูตรได้ แต่มันคือการเข้าใจกระบวนการคิดต่างหาก
และนี่คือกระบวนการ 3 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่ทำซ้ำได้เสมอครับ 1. วาดภาพในหัวหรือบนกระดาษเลยก็ได้ แล้ว list ออกมาให้ชัดๆ ว่าเรารู้อะไร และเราต้องหาอะไร 2. ไปเลือกเครื่องมือหรือสมการที่เหมาะสมที่สุดจากกล่องเครื่องมือของเรา และ 3. ก็ลงมือแก้สมการ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พอได้คำตอบแล้ว เช็คดูด้วยว่ามันสมเหตุสมผลไหม
สุดท้ายนี้ขอฝากคำถามไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนโจทย์ล่ะ จากการปล่อยวัตถุให้ตกลงมา เป็นการขว้างวัตถุขึ้นไปตรงๆแทน หลักการเรื่องความเร่งคงที่แล้วก็เครื่องมือต่างๆ ที่เราเรียนกันมาวันนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง การลองคิดถึงสถานการณ์ใหม่ๆ แบบนี้ล่ะครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจ Physics ได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ